สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักว่านงาช้างกันนะคะ กำลังออกดอกสวยเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ดอกสวยมาก สมัยโบราณเขาบอกว่าถ้าว่านงาช้างออกดอกจะมีโชคมีลาภนะคะ จริงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบ <laughs> เพราะว่ายายพาไม่เห็นมีโชคมีลาภเลยเห็นไหมคะ ดอกสวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ว่านงาช้างเป็นไม้มงคลของไทยแต่โบราณนะคะ ช่วยเสริมบารมีสมัยก่อนเขาจะบอกว่า ถ้าใครปลูกจะป้องกันคุณไสยค่ะ ป้องกันคุณไสยและมนต์ดำ คุณสมบัติของว่านงาช้าง ก็จะช่วยดูดซับสารพิษที่ลอยตัวในอากาศได้นะคะ หรือว่าฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ ส่วนสรรพคุณทางยาก็มีเยอะมากเลยค่ะ เช่น รักษาโรคภูมิแพ้ ก็ใช้ใบของว่านงาช้างนะคะ อันนี้นะคะ ส่วนนี้นะคะ เขาเรียกว่าใบค่ะเนี่ยค่ะ ลักษณะจะเหมือนงาช้างเลย เอาใบนะคะไปตากแดด แล้วก็เอาไปต้มน้ำค่ะ เอามาทานเหมือนน้ำชาได้เลยค่ะ สรรพคุณมีเยอะมาก อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาบอกว่าสามารถเอาไปทุบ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 เอามาทา แก้ฝ้าได้ ยายพาก็ยังไม่เคยลองค่ะ ถ้าลองได้ผลยังไงจะมาบอกนะคะมีสรรพคุณทางยาอีกเยอะมากค่ะ เดี๋ยว อี พี สอง เจอกันใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ประโยชน์ของว่านงาช้าง บายบายก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ่ายให้ดูดอกกันค่ะ ชอบดอกมากเลยค่ะ บายบายค่ะ